ขอบคุณพระเจ้านะคะ ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องเราทุกคนในวันนี้นะคะ ที่ได้เข้ามานมัสการพระองค์ที่คริสตจักรภูสิงห์แห่งนี้ ถึงแม้เราจะเป็นคริสตจักรเล็กๆแต่เต็มล้นด้วยไฟพระวิญญาณของพระองค์ที่จะ อยู่กับพี่น้องทุกคนในวันนี้นะคะ ก็ ในวันนี้กันทลักษ์ก็มาสายหน่อยนะคะ เพราะว่า ข้าพเจ้าก็ต้อง ป้าเอิกกับลุงมีก็ได้ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วก็ ดูแลเรื่องยานะคะ ก็จัดสรรจัดเตรียมให้ยา ให้แค่กินตามเวลานะคะ ก็ขอพระเจ้าเมตตาที่จะ รักษา ป้าเอิกให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงก็จะได้ไม่เข้าโรงพยาบาลอีกนะคะ ก็ ทั้งความดันเบาหวานอะไรสารพัดโรคอยู่กับป้าเอิกหมดเลยเนี่ยค่ะ ก็ ขอพระเจ้าเมตตาที่จะรักษาป้าเอิกด้วยค่ะ ข้าพเจ้า จะแบ่งปันหนุนใจพี่น้องคำหนึ่งนะคะ ก็ เมื่อเช้าข้าพเจ้ากรีดยางเสร็จ ข้าพเจ้าก็มานั่งล้างถ้วยนะคะ ก็ ข้าพเจ้าก็คิดถึงว่า คนที่ไม่น่ารัก คนที่ไม่มีใครเลี้ยง คนที่ไม่มีใครเอา อย่างป้าเอิกกับลุงบุญมีเนี่ย ทำไม คนเขาก็มองข้ามไปอะไรเงี้ย เหมือนลูกพระเจ้าของเราเนี่ย แม้แต่คำอธิษฐานก็จะไม่มีให้เหรอ ข้าพเจ้าก็นั่งคิดอยู่ เหมือนกันว่า แม้แต่คำอธิษฐานที่ไม่ได้ซื้อไม่ได้หาไม่ได้เสียเงินเสียทอง สำหรับคริสเตียนของเราในวันนี้ เราจะไม่มีให้กับ คนที่ ไม่มีคุณค่าในสายตา ของเราหรือยังไงเนี่ย ข้าพเจ้าก็นั่งล้างถ้วยข้าพเจ้าก็นั่งคิดไป ทีนี้พระเจ้าก็เหมือนในใจของเราเนี่ยพระเจ้าบอกว่า ขนาดพระเยซูเป็นผู้ใดเหมือนสาวก เหมือน บอกว่ารักพระเยซูสุดท้ายก็สาวกก็หนีพระเยซูหมดเลย แล้วพระเอ๋อเป็นคนที่ ไม่มีประโยชน์ไม่มี ความหมายไม่มีอะไรเลยกับสายตาคนมนุษย์ทั่วไป ที่เดินผ่านไปผ่านมาก็ไม่มีใครเหลียวแลข้าพเจ้าก็คิดว่า ขอบคุณพระเจ้านะคะที่พระเจ้าให้ แสงสว่างให้สิ่งที่มันหนุนใจเราว่า ไม่เป็นไร ช่างมันเถอะช่างมันเถอะเหมือนพระคำที่อาจารย์ได้แบ่งไปใคร ไม่สนใจก็ไม่เป็นไรก็ช่างมันเถอะก็ขอพระเจ้าเมตตาที่จะปกป้องดูแลและรักษาป้าเอิดนะคะถึง ลุงบุญมีกับป้าเอิดจะไม่มีคุณค่าหรือไม่มีประโยชน์อะไรต่อใครแต่ในสายพระเนตรของพระเจ้าท่านสองคนก็เป็นลูกของพระเจ้าเป็นคนที่พระองค์ทรงสร้างมาถึงจะไม่มีสมประกอบอะไรใดๆทั้งสิ้นแต่พระองค์ก็ทรงฮักและ ลูกของพระองค์ทุกคนนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะก็ ขอบคุณพระเจ้าจริงๆนะคะที่พระเจ้าเสริมกำลังก็ให้พระเจ้าที่จะ หนุนน้ำใจพี่น้องนะคะไม่ว่า สิ่งไหนจะเกิดขึ้นให้เรามีใจที่เหมือนพระเยซูให้บทบัญญัติเราสองข้อให้รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองให้เรารักคนอื่นได้ก่อนนะคะให้เรารัก เพื่อนบ้านเราได้จริงๆไม่ว่าเขาจะเป็นใครเขาก็ มีความเป็น คนที่มาอาศัยพึ่งพาในโลกนี้เหมือนกันกับเราให้เรา เมตตาเขาบ้างนะคะก็ คำอธิษฐานเนี่ยก็อธิษฐานให้เขาหน่อยอย่างนี้นะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะก็ ในช่วงแบ่งปันพระพรนะก็ขอพี่น้องที่จะ มีพระพรที่จะมาร่วมแบ่งปันในช่วงนี้นะคะเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าของเราเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของพระองค์แม้แต่ลมหายใจของเราก็ไม่ใช่ของเราหรอกพี่น้องก็ พระพรที่ซ่อนอยู่ มีกับลูกของพระองค์ทุกวันเวลานะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะก็ให้พระเจ้าเลี้ยงดูมีไหมคะ ถ้า มีก็เชิญมาถวายเกียรติกับพระเจ้ากับเรานะคะก็ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพี่โหน่งนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระเจ้าเนาะเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ แม้เราเป็นคนที่ต่ำต้อยแต่ว่าพระเจ้ายังรักเราไม่ว่าเราจะเป็น สถานะใดๆยากจนหรือต่ำต้อยแต่ว่าพระองค์ก็ยังทรงรักเราก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะสำหรับพระคัมภีร์ที่อาทิตย์ก่อน อาจารย์ชายได้แบ่งปันก็ได้กลับไปทบทวน ว่า เราบกพร่องอะไรเราอยู่ในสถานะใดของพระเจ้า ก็ได้คิดไข้ควรก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะสำหรับเราผู้เป็นคนบาปพระเจ้าก็ยังไม่ทรงรังเกียจและก็ พระองค์ทรงให้การทดลองให้มาทดสอบเราเราก็รู้ว่าคนจนในสายตาของมนุษย์โลกเนาะคนรวย ว่าเป็นคนจนนี่เป็นคนที่ต่ำต้อยแม้แต่โอกาสเขาก็ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะร้องขอก็ขอบคุณพระเจ้าได้หนุนใจกันกับออนเนาะ มากับรถว่าให้เรารักคนจนให้มากขึ้นเพราะเราอยู่ในสถานะไม่แตกต่างอะไรกับเขา เราก็รู้สึกว่า เห็นคนจนที่ เหมือนกับเราเหมือนกับป้าเอ๋อ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ให้เรารักเขามากยิ่ง ขึ้นแล้วก็สงสารเขา ถ้าเรามีเราก็จะแบ่งปันเขาตามที่แรงของเราจะช่วยได้ ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักที่พระองค์ทรงให้
เอามาลองกัน
และก็
ใจเย็น
เราจะ ต่อสู้ไปเนาะให้เรามีความรักกับคนจนและคนที่ไม่น่ารัก ไปด้วยกันและอย่าให้เราเป็นเหมือนกับชาวโลกเนาะที่ไม่ให้โอกาสแม้เราจะไม่มีแรงช่วยเขา
ๆเอเมน
ในเรื่องสิ่งของก็ให้เราช่วยคำอธิษฐานก็ยังดีก็ขอบคุณพระเจ้าที่ ข้าพเจ้า อาทิตย์ก่อนโดนการทดสอบทดลองทุกครั้งแต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้ทุกอย่างให้เรามีความเข้มแข็งและก็จะยืนหยัดต่อปัญหาเพราะว่าพระเจ้าอยู่ข้างเราแล้วเราจะไม่ย่อท้อเพราะว่าเรามีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ที่จะเดินไปกับเราขอขอบคุณพระเจ้าที่ให้ความเข้มแข็งและก็ให้การทดสอบผ่านมาได้ขอบคุณพระเจ้าที่เยียวยาและรักษาและก็ พระเจ้าให้วางใจในพระเจ้าได้มากยิ่งขึ้นขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าช่วยเหลือข้าพเจ้าที่จะเข้มแข็งและก็จะประกาศแผ่นดินของพระเจ้าต่อไปขอบคุณพระเจ้าและขอให้พระเจ้า อวยพรพี่น้องทุกท่านนะที่อยู่ในที่นี้ เชื่อว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเราพระเจ้าทรงอยู่เหนือปัญหาและพระองค์จะนำพระพร ที่ซ่อนอยู่ในปัญหาทุกอย่างเข้ามาหาลูกของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าค่ะพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ
เอเมน
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้านะคะเพราะพระเจ้ายิ่งใหญ่เราเป็นลูกของพระองค์ที่พระองค์เลือกเราไว้แล้วนะคะก็ขอพระเจ้าเมตตาเราทุกวันเวลาขอพระเจ้าที่จะปกป้องดูแลเราฮาเลลูยาขอเชิญคุณแม่ค่ะ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้ามาให้ถวายเกียรติถวายพระองค์ให้คริสตจักรความหวัง ให้ของเราขอบคุณพระเจ้า ขอให้พ่อแม่ให้อธิษฐานให้ด้วยแค่นี้ละ เมื่อหลายๆแล้ว ฮาเลลูยาอาเมน
เอเมนอาจารย์ชัยค่ะเชิญค่ะ
อาจารย์
พระเจ้าอวยพรนามพระเยซูพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาอวยพรแม่สวัสดิ์ให้มีเรี่ยวแรงกำลังใจกำลังหัวใจรักษาแม่สวัสดิ์ให้หายพระเจ้าข้าขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับ
ประวันดัน
แม่สวัสดิ์ขอพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดปกป้องรักษาทั้งลูกหลานคุณฤทธิ์ด้วยพระเจ้าที่จะได้รับกำลังในการที่จะดูแลกันและกันในยามเจ็บไข้หรือสูงวัยในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
เมน
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ข้าพเจ้าก็ เมื่อวันพฤหัสนะคะข้าพเจ้าก็ไปเยี่ยมป้าเอิงมาเหมือนกันที่โรงพยาบาลกลับมาแล้วไข้นะคะโอ้ติดเชื้อจากโรงพยาบาลบอกว่าไข้นะคะก็ แต่ข้าพเจ้าก็ไม่บอกพ่อประสิทธิ์หรอกค่ะถ้าข้าพเจ้าบอกคงไม่ให้ไปกรีดยางข้าพเจ้าก็นอนห่มผ้าข้าพเจ้ากินยาเสร็จข้าพเจ้าก็ เมื่อยตัวไปหมดทีนี้ข้าพเจ้าก็ เอายาพาราไปด้วยข้าพเจ้าก็ขอพระเจ้าว่า พระองค์เจ้าค่ะ ลูกจะไข้ลูกจะเจ็บป่วยไม่ได้นะตอนนี้เพราะว่า มี ผู้ที่ ลูกที่ต้องเลี้ยงดูอีกหลายคนนะพระองค์ให้ลูกเจ็บไข้ไม่ได้นะตอนนี้ลูกจะเป็นไม่ได้นะเพราะว่าใบยางก็ร่วงแล้วลูกต้องทำเวลานะพระองค์อย่าให้ลูกเจ็บไข้นะอย่าให้ลูก ไข้นะพระองค์ข้าพเจ้าก็กรีดยางด้วยความแบบทุลักทุเลข้าพเจ้าก็ค่อยคลานไปนะคะข้าพเจ้าก็เพราะกรีดยางเราจะไปคนละแถวนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะเราจะไม่พูดกันแล้วเราจะไม่ใครตั้งหน้าตั้งตาไปแถวใครแถวมันนะคะก็ขอบคุณพระเจ้ามาช่วงตีสี่ จะมีชาเขียวและน้ำแข็งเต็มนะคะข้าพเจ้าก็มานั่งที่ซาเล้งข้าพเจ้าก็นั่งอธิษฐานพระเจ้า ลูกจะกินอีกเม็ดหนึ่งพารา ทีนี้ข้าพเจ้ากินพาราลงทีนี้ก็กินชาเขียวลงไปน้ำแข็งนะพี่น้องช่วงตีสี่ พอกินไปช่วงสักพักหนึ่งข้าพเจ้าเจ็บอะไรล่ะสะบักมันจมนะคะเพราะว่าวันนั้นพ่อประสิทธิ์รับมีดไม่คมข้าพเจ้ากรีดยางด้วยความแบบอุ้ยต้อง คนกรีดยางจะรู้นะคะถ้ามีดไม่คมแล้วจะกรีดยางลำบากมากเลยค่ะข้าพเจ้าก็ไม่บ่นอะไรข้าพเจ้าก็กรีดจนเสร็จนั่นแหละทีนี้สะบักมันจมข้าพเจ้าเจ็บเข้าที่หัวใจเลยนะคะหน้าอกเลยอู้ข้าพเจ้าก็ไม่บ่นไม่พูดหรอก ทีนี้พอสว่างมาประมาณตีห้า รู้สึกว่ามันเบาไปหมดเลยร่างกายไม่เจ็บไม่อะไรขอบคุณพระเจ้านะคะข้าพเจ้าเป็นปกติทุกอย่างขอบคุณพระเจ้าโอ้ข้าพเจ้าว่าฤทธิ์เดชพระเจ้าให้เรามาแล้วไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหนแล้วพี่น้องอยู่กับเรานี่แหละพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราขอบคุณพระเจ้านะคะให้เราอธิษฐานพึ่งพาในพระองค์นะคะขอบคุณพระเจ้าค่ะมีอีกไหมคะ ถ้าไม่มีเราจะเป็นช่วงถวายทรัพย์นะคะเราจะ ถวายทรัพย์แก่พระองค์เพราะว่าเราจะคืนให้กับพระองค์ในสิ่งที่พระองค์อวยพรเราในวันนี้เพื่อถวายเกียรติโอ้มีคุณลิเดียนะคะก็ขอเชิญนะคะ โอ้ขอบคุณพระเจ้านะคะ ข้าพเจ้าไม่กล้าชวนคนมากหรอกเพราะว่ารถข้าพเจ้าเต็มแล้วพี่น้อง ข้าพเจ้า <laughs> มาเลยค่ะ ข้าพเจ้า รถเต็มนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าค่ะ หนูก็ชื่อลิเดียเอริกสันนะคะก็แต่งงานกับต่างชาติชาวสวีเดนนะคะ ก็ขอบคุณอาจารย์ ที่ให้ขี่รถมาด้วยก็จะ มาร่วมรับใช้พี่น้องภูสิงห์ด้วยกันค่ะก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนค่ะ
ขอบคุณพระเจ้านะคะสั้นๆแต่มีความหมายขอบคุณพระเจ้าค่ะฮาเลลูยาคุณลิเดียไปดูรถแล้วนะคะก็หวังว่า สามีเพิ่นจะซื้อให้นะคะเราจะได้พาพี่น้องมาโบสถ์ ขอบคุณพระเจ้านะคะก็ช่วงนี้ก็ถวายทรัพย์นะคะ
อาจจะเดินในทางของพระเยซู พระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามเมื่อมีปัญหาพระองค์บรรเทา บรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข
ได้พบความสุข เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่ง แม้ลมพายุแรงไม่เคยหวั่นไหวจะไม่หวั่นไหว มีกำลังสู้ไป มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู ดังนกอินทรีแข็งแกร่ง แม้ลมพายุแรงไม่เคยหวั่นไหว มีกำลังสู้ไป มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู ใครสักคนอธิษฐานเผื่อทรัพย์นี้
ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงดูแลเราทุกคนเราไม่ขาดในสิ่งใดๆและพระเจ้าก็ทรงจัดสรรจัดเตรียมทุกสิ่งอย่างเพียงพอสำหรับเราและขอพระเจ้าอวยพรให้ทรัพย์ที่เราถวายด้วยความเต็มใจ ถวายด้วยสิ้นสุดใจของเรานั้นได้เป็นพรสู่อาณาจักรของพระเจ้าให้ทรัพย์นี้ได้ช่วยเหลือให้คนอีกมากมายได้รับความรอดและทำให้เราทุกคนมีจิตวิญญาณที่เติบโตเข้มแข็งขึ้นในความไว้วางใจพระองค์ในการจัดเตรียมของพระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ วันนี้ที่เราทุกคนมาถึงโบสถ์เอเมนไหมครับพระเจ้าก็จัดสรรจัดเตรียมวันที่ ทีมนมัสการไม่ได้มาถึง2คนแต่เรา3คนนะแต่ก็ให้อาจารย์ไหมมาแทนนะครับขอบคุณพระเจ้าที่ได้ทั้งนำทั้ง เล่นดนตรีไปพร้อมกันเป็นพระคุณพระเจ้าและก็เชื่อว่าพระเจ้า ไม่อะไรนะครับการที่เราติดตามพระเจ้าเราจะไม่ขาดแคลนเอเมนไหมครับพระเจ้าจะมาทันเวลาเสมอพี่น้อง เวลานี้เราก็เข้าสู่ที่เราจะมาฟังคำเทศนาด้วยกันแล้วก็